ชาวนาไม่มีทุน ซื้อปุ๋ยซื้อยา จะเซ็นเขาให้เสียดอกทำไม คุณมาที่ผม ผมให้คุณโดยที่ไม่คิดดอก และแถมให้อีกต่างหาก เอาไป20กระสอบแถมไปเลย10กระสอบ ช่วยได้เท่านี้นะฮะ ติดต่อผมมาตามเบอร์นี้เลย โอเคนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอำเภอพรหมพิรามนะฮะจังหวัดพิษณุโลก ที่นี่ ตอนนี้ผมว่าเจอปัญหากันมากเลยนะฮะ เจอปัญหากันมากเลย ทุกคนลำบากครับ ทั่วทุกสารทิศทั่วทุกหัวระแหง วันนี้นะฮะผมก็เลย ชาวนาทุกคนฟังผมนะฮะ ฟังผมให้ดี วันนี้คุณลำบาก คุณต้องซื้อปุ๋ยซื้อยา คุณต้องทำนา เพื่อให้คนทั้งประเทศได้กินได้อยู่นะ วันนี้ถ้าคุณไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยซื้อยา คุณมาเอาที่ผม ผมไม่ได้ให้เป็นเงินนะ คุณมาเอาปุ๋ยไป คุณมาเอาปุ๋ยไป วันนี้นะฮะ ผมมี พิเศษให้เลย เพื่อช่วยเหลือพี่น้องทุกคน คุณมาเอาปุ๋ยไป โดยผมไม่คิดดอกสักบาท นะโดยผมไม่คิดดอกเลย ทั้งปุ๋ยทั้งฮอร์โมน คุณมาเอาไปเลย โดยที่ผมไม่คิดดอก คุณเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่คุณค่อยเอามาให้ผม ฟังนะครับ เก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่ค่อยมาให้ผม วันนี้คุณมาเอาไปเลย ผมไม่คิดดอก แล้วผมจะช่วยยังไงอีก ผมจะช่วยอย่างนี้นะฮะ เพราะผมเองผมก็ไม่มีเงินที่จะไปช่วยเหลือได้ทุกคน แต่ผมก็มี สินค้าดีๆที่ให้ไป คุณมาเอาไปได้เลย เอาไปฉีดยาพ่นข้าวใส่ปุ๋ยนาคุณให้เรียบร้อย คุณเก็บเกี่ยวได้ค่อยมาให้ผม และยังไม่พอวันนี้ ผมบอกเลย คุณมาเอาไป20กระสอบ ผมแถมให้ไปเลยครับ10กระสอบไม่ผิดครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน คุณซื้อวันนี้ หรือมาเอาวันนี้เครดิตได้ไม่มีเงิน คุณมาเอาได้ คุณมาเอาวันนี้ที่20กระสอบนะฮะ ผมแถมให้ไปเลย10กระสอบ ฮอร์โมนอีกต่างหาก คุณมาเอาได้เลยครับติดต่อผมมาตามเบอร์นี้เลยนะฮะตามเบอร์ด้านล่างนี้เลย ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยฮะ รีบๆมาเอากันได้เลยครับติดต่อมาเอากันได้เลยครับตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นี่เลยนะฮะ วันนี้ก็คงจะไม่มีใครที่จะช่วยอะไรเราได้มากกว่านี้นะฮะผมก็ช่วยได้เท่าที่ผมจะช่วยได้ เราต้องช่วยกันแล้วครับณปัจจุบันนี้เพราะวิกฤต มากๆลำบากมากๆคุณมาเอาไป20กระสอบผมแถมให้ไปเลย10กระสอบ คุณเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตค่อยมาว่ากัน โอเคนะฮะผมก็ช่วยได้เท่านี้นะฮะส่วนใครที่จะมาเอาก็ติดต่อผม ใต้คอมเมนต์นี้พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ผม แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ให้ตรงนี้นะฮะ และกดติดตามผมด้วยนะฮะ กดติดตามผมด้วย ว่าผมจะมาช่วยยังไงให้ยังไง เรา เข้าสู่ยุคที่จะต้องช่วยเหลือกันครับ อยู่ยุคที่จะต้องช่วยเหลือกันเพราะไม่มีใคร ช่วยเราได้นะ เพราะทุกวันนี้การบริหารมันล้มเหลวครับ คนรวยอยู่ได้คนจนตายทุกวันครับผมบอกเลย รีบๆมานะฮะ ร้านเราอยู่ที่หนองตมนะฮะ ติดต่อผมมาก่อนนะฮะก่อนจะเข้ามา โอเคนะครับผมวันนี้ยังไงก็ติดต่อผมมานะครับ